สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เวลาเดิมนะคะ วาก็จะมาทานนะคะ กาแฟชานมแล้วก็โกโก้นะคะ ซึ่งนะคะวาชอบมากเลยสำหรับคนที่ลังเลนะคะ ไม่ต้องลังเลเลยนะคะห้าโลสิบโลยี่สิบโลนะคะ เราจะกระชับสัดส่วนให้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ เป็นนะคะชานมกาแฟโกโก้ที่นะคะ สามารถกระชับสัดส่วนแล้วก็เผาผลาญไขมันส่วนเกินนะคะ ในร่างกายทำให้เราหุ่นดีหุ่นกระชับผิวสวยผิวใสนะคะ เบลอไขมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ กับ Sm สามรสนี้นะคะ สามารถซื้อคละรสชาติได้เลยนะคะ ทานทุกวันดีทุกวันนะคะ เพราะว่ามีนะคะถั่งเช่านะคะ มีโสมนะคะ ที่ผสมเข้าไปอยู่ในกาแฟมีโปรตีนนะคะ มีคอลลาเจนนะคะ ผสมเข้าไปในชานมนะคะ ซึ่งความหวานของเรานะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีน้ำตาลแม้แต่เม็ดเดียวนะคะ จะใส่นะคะเป็นครีมเทียมของถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งทานแล้วไม่อันตรายไม่โยโย่นะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนสบายมากๆเลยนะคะ กับ Sm สมส่วนของเรานะคะ ผสมเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ มีนะคะส่วนผสมของส้มแขกนะคะ แล้วก็นะคะเปลือกมะม่วงนะคะ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใครได้ทานแล้วติดใจแน่นอนนะคะ วันนี้วาก็มาทานนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ชานมนะคะ ซึ่งนะคะวาทานแล้วเนี่ยติดใจมากๆเลยทานทุกวันเลยนะคะ ชานมนะคะ ผสมกับกาแฟนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็ใส่นะคะในแก้วของแก้วชงร้อนของเราได้เลยนะคะ วันนี้นะคะถ้าใครซื้อนะคะสิบกล่องนะคะ จะแถมให้เลยนะคะ แก้วชงร้อนหนึ่งใบนะคะ บวกด้วย Sm Lock นะคะสองกล่องนะคะ เพิ่มพลังงานเผาผลาญไขมันนะคะ ได้อย่างดีและก่อนที่เราทานอาหารนะคะห้านาทีเราทานเข้าไปเลยค่ะสองเม็ดนะคะ เพื่อที่จะนะคะให้นะคะ Sm Lock ของเราค่ะ ไปดักนะคะ ไขมันไปบล็อกแป้งนะคะ ส่วนเกินที่ทำให้เรามีเซลลูไลท์นะคะ ต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ขับออกนะคะ อย่างง่ายดายนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะสองกล่องนะคะ มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะทำให้เราหุ่นดีหุ่น firm กระชับรวดเร็วนะคะสำหรับคนที่อยากจะลดแบบเร็วๆนะคะ วาก็จะนะคะใส่กาแฟไปนิดนึงนะคะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ เราสามารถคละได้เลยนะคะ เราสามารถผสมนะคะ ทานแบบว่าผสมได้เลยเหมือนชานมก็ผสมกับกาแฟนะคะ ส่วนโกโก้ผสมกาแฟหรือนะคะ เอาโกโก้ผสมกับชานมเพื่อเพิ่มความเข้มข้นได้เลยนะคะ วันนี้นะคะสิบกล่องนะคะ วันนี้โปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีนะคะ มาตำกันเลยค่ะหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบบาทสิบกล่องนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ แถมให้ Sm Lock สองกล่องนะคะ มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และแถมแก้วชงร้อนให้อีกหนึ่งแก้วนะคะ ส่งฟรีทุกรายการนะคะ เพื่อผิวสวย